แล้วก็ อยากอวยพรอีกอันหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอวยพรหรือว่าอาจจะเป็นการ เป็นการสาปแช่งคนไม่ชอบหน้าผมหรือเปล่า ผมจะอวยพรว่าขอให้ได้ผมกลับบ้าน
ถ้ายังขัดแย้งกันอยู่ไม่ต้องเลือกตั้งกรุงเทพพัทยาก็เลือกไปพัทยาความขัดแย้งไม่มีอยู่แล้ว นะครับกลุ่มกำนันเปาะไงก็ได้ แค่นี้ นี่คือหลักการบริหารเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ได้ ค่อยๆคลายล็อกคลายล็อกปลดล็อกปลดล็อกไปตามกระบวนการ ก็จะผ่านจุดยากๆไปได้ถ้าผ่านหลักกว่านี้ไปได้พอเข้าสู่กระบวนการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แน่นอนรอดวันยังค่ำคืนยังรุ่งถ้ากลางเดือนพฤษภาคมรอด impeachment การอภิปรายไม่ไว้วางใจงานนี้อยู่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็มีการพูดไกลไปต่างๆนานานะครับเรื่องทักษิณจะกลับประเทศไทย นะครับแล้วอาจจะมีการรวมกันระหว่างพลังประชารัฐกับเพื่อไทยขึ้นมาเป็นกระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นและมีการวิจารณ์ไปต่างๆนานาไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
แล้วก็ อยากอวยพรอีกอันหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอวยพรหรือว่าอาจจะเป็นการ เป็นการสาปแช่งคนไม่ชอบหน้าผมหรือเปล่า ผมจะอวยพรว่าขอให้ได้ผมกลับบ้าน เพื่อเอาไปใช้งาน
โอ้
เอาไปใช้งานนะ
โอ้
ผมเนี่ยกลับบ้านเนี่ยผมต้องการอะไรไหม หนึ่งเลี้ยงหลาน สองเนี่ย มีเวลาเหลือ เลี้ยงหลานมันไม่เลี้ยงตลอด24ชั่วโมงหรอกเขามีพี่เลี้ยงแต่ว่าก็เลี้ยงเพื่อใกล้ชิดเพื่อหาความสุข อันที่สองก็คือ ใครเป็นรัฐบาลก็ช่าง ถ้าอยากใช้ผมคิด ให้ผมช่วยคิดช่วยวิเคราะห์ช่วยแก้ปัญหาให้ พร้อม ไม่คิดตังค์ นะครับ อันที่สาม จะ รับจ้างบรรยายใครจะเชิญไปบรรยายที่ไหนก็ไป ให้โอเลี้ยงแก้วก็พอละ
ในกระบวนการวิเคราะห์คุณบัญญัติบรรทัดฐานก็ชี้บิ๊กตู่ก็อยู่ข้ามปีเสือลำบากนะครับหวั่นปมนั่ง8ปีปลุกความร้อนแรงทั้งสภาและบนถนน นะครับนายบัญญัติบรรทัดฐานสสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาของพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงสถานการณ์นะครับการเมืองในปี 65 ว่าเป็นปีของการเลือกตั้งเพราะในช่วงเดือนมกราคมก็มีการเลือกตั้ง3ที่ทั้งชุมพรสงขลากรุงเทพมหานครหลักสี่ยังมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเช่นการเลือกตั้งกทมและสกรวมถึงพัทยาคาดว่าจะต้องเลือกตั้งในปี 2565 รัฐบาลได้ขานรับแล้วว่าจะเป็นกลางปีแต่ไม่แน่อาจจะเป็นต้นปีก็ได้ นะครับอย่างไรก็ตามภายใต้การเมืองที่ร้อนแรงแบบสุดๆการเลือกตั้งทั่วไปอาจจะต้องเลือกตั้งในปี 2565 ด้วยเหมือนกันแม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้อยากให้มีการทำเช่นนั้นอย่างน้อยก็คงอยากอยู่เป็นประธานโอเปกหรืออยากอยู่ครบเทอมแต่พิจารณาภายใต้สถานการณ์การเมืองที่ร้อนสุดๆเห็นที่จะข้ามปี 2565 ลำบากบัญญัติบรรทัดฐานนะครับยังกล่าวต่อว่าที่จะมีผลบังคับทางการเมืองคือช่วงหลัง เราปฏิเสธไม่ได้ว่าการเลือกตั้งนะครับนอกรูปนอกแบบกันมามากขึ้นใช้ทุนอิทธิพลมากขึ้นชัดที่สุดคือการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกเทศมนตรี นะครับล่าสุดองค์การบริหารส่วนตำบลคนโจทย์ขานกันมากว่าใช้เงินใช้ทองกันอย่างโจ๋งครึ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเช่นนี้ที่น่าประหลาดใจว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเจ้าของเรื่องไม่ได้ ทุกข์ร้อนอะไรเลยกลับบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรมีเรื่องร้องเรียนบ้างก็เป็นเรื่องปกติบัญญัติบอกว่าการเมือง จะร้อนจากรัฐบาลด้วยโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีนะครับในสมัยปิดการประชุมปี 2565 คาดว่าจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยเฉพาะฝ่ายค้านจะต้องเริ่มขึ้น ความจริงก็เป็นเรื่องธรรมดาเพียงแต่เริ่มขึ้นในเวลาที่บ้านเมืองมีปัญหาค่อนข้างมากทั้งโควิด -19 ทั้งเศรษฐกิจคนตกงานผู้ประกอบการ ขนาดเล็กขนาดย่อมมีปัญหามากมายนะครับนักท่องเที่ยวนำรายได้เข้าประเทศก็หดหายหมด ปัญหาเหล่านี้รัฐบาลจัดการให้เรียบร้อยมากน้อยเพียงใดหากจัดการไม่ได้เท่าที่ควร ประกอบกับการอยู่นานของนายกรัฐมนตรีนานมากแล้วถ้าเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งก็2เทอมเข้าไปแล้วนะครับในการเมืองย่อมเข้าใจกันดีว่าผู้มีอำนาจบริหารการเมืองที่อยู่นานเป็นปัจจัยหนึ่งที่เยื่อยุให้เกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างรุนแรงได้อย่างแน่นอน นะครับในขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินก็มั่นใจว่าปี 65 เนี่ยก็รัฐบาลประยุทธ์ก็จะเดินหน้าต่อไปได้ นะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินมองการเมืองปี 2565 ว่าเชื่อว่ารัฐบาลไปต่อได้เพราะพรรคการเมืองรวมกันอย่างเข้มแข็งยันรัฐมนตรีทุกคนทำงานหนักเพื่อประชาชนมั่นใจ พลเอกประยุทธ์ เป็นกำลังหลักพาประเทศฝ่าวิกฤตไปได้นะคือมองในขณะที่ทักษิณชินวัตรก็บอกกลางปี นะครับพลเอกประยุทธ์จะเจ๊งบงอย่างแน่นอนแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันจะเป็นอย่างไรนะฟันธงได้ไหม พลเอกประยุทธ์นะครับจะอยู่ต่อลากยาวนะข้ามปี 2565 ได้และที่สำคัญก็คือการรวมกันระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐเรื่องจริงหรือโอ้ละพ่อ การรวมกัน นะครับ ของพลังประชารัฐกับเพื่อไทยพูดกันมานานนะครับ มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาของนักวิเคราะห์ ผมเรียนหุ้นส่วนเลยนะ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ และไม่มีใครอยากให้เป็น นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองต้องเป็นแบบนี้แหละ จะรวมกันเพื่ออะไร ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับบอกว่ามันจะได้เหมือนจีนไงเป็นพรรคการเมืองเดียวในการบริหารประเทศไทยปกครองในระบอบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือราชาธิปไตยเราไม่ได้ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ นะครับนั่นหมายความว่าเราเป็นกึ่ง democracy นะครับมีพระราชาเป็นประมุขนี่คือข้อแตกต่างและการปกครองที่แตกต่างกันนั่นหมายความว่าโครงสร้างการปกครองของประเทศไทยจะแบ่งเป็นฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลในขณะที่จีนเป็นคอมมิวนิสต์จะไม่มีฝ่ายค้านนะต้องทำความเข้าใจอันนี้ก่อนนะในหลักการบริหารโครงสร้างของประเทศก่อนนะ ส่วนการรวมกันของพลังประชารัฐกับ เพื่อไทยหลังจากทักษิณบอกว่าจะกลับบ้านมีการฮั้วกันมีการตกลงกันระหว่างพลเอกประยุทธ์ระหว่างพลเอกประวิตรนะมีการตกลงระหว่างทักษิณจะมีการรวมกันจะให้ทักษิณกลับบ้านไม่จริง เป็นความเชื่อบอกมีการเจรจากันแล้วไม่จริงไม่มีการเจรจาอย่างนั้น และพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้มีสิทธิ์เจรจาอะไร ไม่ใช่ การเมืองไม่ใช่อย่างสิ่งที่เห็นเพราะสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่การเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนมากกว่านั้น อย่างที่ผมเรียนเนี่ยทุกคนบอกโอ้จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครพัทยาก่อนอย่างนั้นนี้ผมบอกไม่มีอะ เลือกตั้งซ่อมก่อนเลือกตั้งซ่อมทั้ง3จังหวัดสงขลาชุมพรนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครก่อนเลือกตั้งเสร็จค่อยมาว่ากันนะถ้าจะมีเลือกตั้งคุณมาจากวัฒฐานบอกว่าอาจจะมีต้นปีก็ไม่มีเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยเลือกตั้งไอ้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับถ้าจะมี พัทยา มีพัทยาก่อน ไม่ต้องมีที่อื่นก่อนมีพัทยาก่อน ใจเย็นกรุงเทพไว้ทีหลัง ถ้ารัฐบาลแตกกันเมื่อไหร่ นะฮะเจ๊งกันหมด นะฮะนั่นหมายความว่ารัฐบาลต้องจับมือกันแน่นๆตอนนี้สัญญาณการจับมือแน่นกันนะชัดเจน สมศักดิ์เทพสุทินก็บอกรัฐบาลก็ยังคงจับมือกันแน่นตอนนี้ก็จับมือกันแน่นอย่างที่ผมเรียนไว้มันฟลุกนะครับและผมบอกไงยังไม่มีเลือกตั้งผู้ว่าหรอกไอ้พวกที่ไปแนะนำให้ดร.เอลาออกไปแนะนำให้คนนั้นมาลงหาเสียงมันไม่ใช่เวลาของมัน การเมืองมันมีจังหวะมันมีเวลามีสถิติมันมีข้อมูลมันมีที่มาที่ไป นะครับไม่ใช่พูดกันมาลอยๆโอ้ยเขาเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันจะเป็นจะรวมกันละพลังประชารัฐก็พูดแบบนี้มา7 ปีละ ก็ยังจะเชื่อข่าวนี้กันอยู่ผมก็แปลกใจเหมือนกัน นะคิดว่ามีการเจรจา จะเจรจาทำไมจะตกลงหลักมันดีอยู่แล้วมันเดินไปเลยอย่างเงี้ย เนี่ยมันโครงสร้างการปกครองมันรูปแบบคนละอันทุกวันเนี่ยมันเห็นชัดเจนมากขึ้นไง นะมันเห็นชัดเจนมากขึ้นมันก็ง่าย นะครับการรวมกันระหว่างสองพรรคนี้ไม่มีและไม่มีแนวโน้มว่าจะมีเลยนะส่วนใครจะเชื่ออย่างไรก็ up to you นะครับเอาล่ะแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะอยู่ยาวไหม ผมก็เรียนย้ำเหมือนเดิมนะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะอยู่ยาวไม่ยาวอยู่ที่พลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์ไหม ถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์ไม่วอกแวกไปมาเดินสายหางไปเรื่อยๆนะ ไม่แตกกันของพรรคร่วมรัฐบาลนะไงก็อยู่ข้ามปี นะส่วนทักษิณบอกกลางปีอยู่ไม่ได้เพราะเขาจะไป impeachment การอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาหวังว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้ ผมว่าอยู่ได้บางคนวิเคราะห์นะครับบอกว่า ตอนนี้เลือกตั้งสงขลากับชุมพรแบ่งกันระหว่างพลังประชารัฐนะครับแบ่งกันระหว่างประชาธิปัตย์ ผมว่ารัฐบาลตกลงกันได้2เขตชุมพรกับสงขลาประชาธิปัตย์เสียไปก็ต้องมอบให้ประชาธิปัตย์กรุงเทพประชาธิปัตย์ตัดสินใจไม่ส่งคนลงก็เซมนั่นหมายความว่าเดี๋ยวก็2เขตชุมพรสงขลาก็ต้องเป็นของประชาธิปัตย์กรุงเทพก็ต้องเป็นของพลังประชารัฐคืนกันไป แค่นี้รัฐบาลก็อยู่ได้แล้วมาว่ากัน ก่อนที่จะมาขัดแย้งกันเรื่องนั้นเอาเรื่องของการเลือกตั้งสสให้จบ จบสสเลือกตั้งซ่อมให้จบเสร็จแล้ว มาว่าที่พัทยาแยกพัทยามาเลยไม่ต้องไปพร้อมกันแยกพัทยามาเลยเลือกตั้งพัทยาก่อน นะเมื่อไหร่ก็ว่าไปนะจบจากเลือกตั้ง3เขตเนี่ยนะเลือกตั้งซ่อมเสร็จก็เลือกตั้งพัทยา แล้วก็ดูหน้าไพ่ถ้ายังขัดแย้งกันอยู่ไม่ต้องเลือกตั้งกรุงเทพพัทยาก็เลือกไปพัทยาความขัดแย้งไม่มีอยู่แล้ว นะครับกลุ่มกำนันเปาะไงก็ได้ แค่นี้ นี่คือหลักการบริหารเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ได้ ค่อยๆคลายล็อกคลายล็อกปลดล็อกปลดล็อกไปตามกระบวนการ ก็จะผ่านจุดยากๆไปได้ถ้าผ่านหลักกว่านี้ไปได้พอเข้าสู่กระบวนการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แน่นอนรอดวันยังค่ำคืนยังรุ่งถ้ากลางเดือนพฤษภาคมรอด impeachment การอภิปรายไม่ไว้วางใจงานนี้อยู่ยาวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล พ ราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มีชัยทาดเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา ลบลบลบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสารซ่านเซ็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
จงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไปรบให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไปรบให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน